ปัญหาเรื่องอาชญากรรมนั้นถือว่าเป็นปัญหาที่สำคัญ ซึ่งในการแก้ไขปัญหานั้นจะต้อง ให้ทุกภาคส่วนเข้ามีส่วนร่วมนะครับ โดยเฉพาะใน แนวความคิดเรื่องของตัวชุมชนนะครับ ซึ่ง สรุปพิวได้กล่าวไว้ว่าประชาชนคือตำรวจคนแรกนะครับ ซึ่งตรงนี้เองที่ตำรวจได้นำแนวคิดมาสู่การปฏิบัติในโครงการตำรวจชุมชนพันธ์นะครับ ซึ่งดำเนินการมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2530 มานะครับ เราได้ลงไปในพื้นที่เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เข้ามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาอาชญากรรม ว่าจะเป็นปัญหาด้านของยาเสพติด ปัญหาอาชญากรรมอื่นๆนะครับเพราะถือว่าด้านชุมชนหรือของสังคมนั้นเป็นต้นตอปัญหานะครับ โดยที่ผ่านมานั้น เห็นว่าการงานนี้ได้ดำเนินการขับเคลื่อนอย่างดีเรื่อยมานะครับ และก็ในปีนี้เองก็ผมได้ให้นโยบายเน้นหนักว่า ในการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมนั้นจะต้องให้ประชาชนมีส่วนร่วม นะครับสำหรับในเรื่องเกี่ยวกับการจัดทำละครเรื่องนี้ จะช่วยให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจถึงวิธีการสถานการณ์การปฏิบัติ ที่เป็นบทบาทสำคัญให้ประชาชนได้เข้ามาแก้ปัญหาร่วมกัน ในการแก้ปัญหาอาชญากรรมนะครับ และก็ทำให้สถานการณ์ในพื้นที่ปลอดจากปัญหาอาชญากรรมต่อไปครับ
สวัสดีครับ ละครชุดนี้จัดทำขึ้นตามนโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ ที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของประชาชนที่จะร่วมกันแก้ไขปัญหาอาชญากรรมโดยใช้แนวทางชุมชนเข้มแข็ง มีเป้าหมายเพื่อให้ประชาชนสามารถดูแลปกป้องหมู่บ้านหรือชุมชนของตัวเองให้ปลอดภัยจากอาชญากรรมและยาเสพติด โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นผู้สนับสนุนและให้คำปรึกษาครับ แนวทางในการดำเนินการสู่ชุมชนเข้มแข็ง 7 ขั้นตอนนั้นเป็นมาตรการป้องกันก่อนจะเกิดเหตุครับ เพราะมิฉะนั้นความเสียหายมากมายจะเกิดขึ้นตามมา โดยไม่สามารถเรียกกลับคืนมาได้ ตอนนี้เราจะไปดูกันว่าการก้าวเข้าสู่ชุมชนเข้มแข็งเพื่อป้องกันอาชญากรรมนั้นทำได้อย่างไร ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องยาก แต่ถ้าพวกเราร่วมมือร่วมแรง ร่วมใจ รวมพลังและสามัคคีกัน เรื่องที่ยากก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายครับ 7 ขั้นตอนในการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในกิจการตำรวจโดยใช้แนวทางชุมชนเข้มแข็ง ขั้นตอนแรกก็คือการค้นหาแกนนำครับ ซึ่งเป็นผู้นำที่ชาวบ้านให้การยอมรับนับถือ อาจจะเป็นผู้อาวุโสปราชญ์ชาวบ้าน หรือครูอาจารย์ก็ได้ แต่ที่สำคัญคือต้องเต็มใจและกระตือรือร้นในการทำงานเพื่อชุมชนครับ เราจะไปดูว่าขั้นตอนการค้นหาแกนนำนั้นจะต้องทำอย่างไรบ้าง เชิญครับ
ผู้ว่า
จะ
ครับครับ
รู้เรื่องการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันอาชญากรรมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเราแล้วหรือยัง
อ๋อโครงการที่ท่านผู้กำกับส่งหนังสือลงมาเหรอครับทราบแล้วครับแต่ว่าไม่ค่อยรู้รายละเอียดว่าทำอะไรยังไงครับผม
โครงการนี้มีเป้าหมายชุมชนมีความสามารถในการพัฒนาดูแลและป้องกันชุมชนของตัวเองได้ในระดับหนึ่งโดยให้ตำรวจอย่างจ่าอย่างผมเนี่ยคอยให้คำแนะนำสนับสนุนเนี่ย เขามีขั้นตอนในการทำงานให้เราดูเห็นไหม จางดูดิ
ผู้กองว่าจะได้ผลไหมครับ ไม่ให้ผมระหวั่นใจจริงๆครับกลัวชาวบ้านเขาจะมาเล่นกับเราด้วยครับ
เราต้องทำความเข้าใจกับชาวบ้านว่าโครงการนี้ มีประโยชน์กับชุมชนเขาจริงๆเมื่อไหร่ก็ตามที่ชาวบ้านกับตำรวจทำงานร่วมกันแล้วเนี่ย
ครับ
ก็สามารถช่วยกันลดปัญหาอาชญากรรมและยาเสพติดได้โดยขั้นตอนแรกเนี่ย เราต้องหาแกนนำของชุมชนให้ได้ซะก่อน
เห็นด้วยครับผม แล้วเขาเรียกว่าเราค่อยๆขยายไป สู่ชาวบ้านต่อไป แต่เราต้องทำความเข้าใจให้กับชาวบ้านด้วยนะครับว่าไอ้การทำในครั้งเนี่ย เขาต้องเป็นหลักในการทำงาน สมองเฉียบแหลมเอาธรรมะเข้าแทรกด้วยครับ <laughs> องค์นี้แจ่มเลยครับ อ้าว กูปิวกับลุงนี่หว่าเนี่ย อ้าว
นี่ถ้ามาถ้าต่างคนต่างอยู่มันก็ไม่ได้ใช่เปล่าเพราะปัญหามันไม่ใช่
อ้าว
มัน
แม่คุยปรึกษาอะไรกันอยู่แล้วครับหน้าดำคล้ำเครียดกันเลยทีเดียว
อ๋อก็สัพเพเหระนะจ๊ะ
นี่ได้ข่าวว่าหมู่บ้านโน้นน่ะ ขโมยขึ้นบ้านเว้นแต่ละวันน่ะจะรู้บ้างหรือเปล่าล่ะฮะ
อืม นั่นสินะมีข่าวอยู่เรื่อยจับได้บ้างหรือเปล่าล่ะจ๊ะ
ก็ตอนนี้นะครับ ก็มีคนมาแจ้งหลายรายเหลือเกินนะครับแล้วก็
โอ้
เราก็กำลังดำเนินการอยู่
อ่า
นะกำลังจะตามจับเขาอยู่แต่ว่า เนื่องจาก บุคลากรของตำรวจเนี่ยมันมีน้อยจริงๆ
อ๋อ อืมอืมอืม
ก็ต้องพึ่งพาอาศัยพี่น้องประชาชนเนี่ย
อืม
ช่วยกันเป็นหูเป็นตาดูแลกันหน่อยนะลุงนะ
เออนะนะนะมันต้องช่วยๆกันนะเออมันก็
เอาละครับ อิ่มละขอบพระคุณมากแล้วผมกลับก่อน
อ่า
เดี๋ยวผมมีโครงการอะไรดีๆแล้วผมจะมาชี้แจงแล้วก็จะมาเสนอให้
อ่า
นะครับ
อ่า
นะคุณนะ
อ่าได้ขอบใจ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 เออ
ครับผมไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอที จานนี้อร่อย
เออ
จ่านี่เหลือเกินจริงๆ
เออเออใครเป็นคนสั่งเนี่ยสรุป
ตรงๆจ่ามั้ง
<laughs> เอาเถอะนะทำใจพักพวกกันเองอย่าไปถืออะไรเลย <laughs> เออ
อันแน่ นี่ หัวหน้าเด็กหลอกอะไรเด็กๆอยู่เนี่ยฮะ
โอ้โห พี่ก้า พูดแบบเนี้ยไม่ต้องคุยกันเลยดีกว่า
โอ้โห พี่ล้อเล่นล้อเล่นว่าแต่ว่านี่ทำอะไรกันอยู่เนี่ยฮะ
อ๋อ เมื่อกี้ลินกำลังคุยกับเด็กๆ ว่าพวกเราเนี่ยจะจัดงานปีใหม่กัน
เฮ้ยน่าสนใจ มีอะไรพี่ช่วยก็บอกนะสำหรับดินเนี่ยพี่เต็มที่อยู่แล้ว
โอ้ยขอบคุณค่ะพี่ก้า เอางี้ละกัน ถ้ามีอะไรคืบหน้าเนี่ย เดี๋ยวลินบอกพี่ก้า โอเค
โอเคนะงั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะบ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบาย
พี่กาจะช่วยได้จริงเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันร้องเพลงต่อดีกว่า
โอเคนะ
โอเค
สวัสดีครับพี่บาทสวัสดีครับจ่า
อ้าวโอ้โหนี่กล้า
ครับ
อาทิตย์นี้ว่างหรือเปล่าถ้าว่างยังไงพี่ขอปรึกษาธุระหน่อยนะ
ทิศนี้เหรอครับ ได้ครับแต่ว่าขอเป็นช่วงบ่ายๆนะครับเพราะว่าช่วงเช้าผมมีงาน
โอ้ได้เลยน้องงั้นยังไงเดี๋ยวพี่โทรไปนะ
ได้ครับงั้นผมไปแล้วนะครับไปแล้วครับจ่า
โอเค
ครับผมครับโชคดีครับ
ครับ
เออจ่า เรื่องโครงการที่จ่าเล่าให้ผมฟังเนี่ยนะผมว่ามันค่อนข้างที่จะยากอยู่เหมือนกันนะยังไงเดี๋ยวผมขอปรึกษากับคนในชุมชนก่อนนะ
คืออย่างนี้คุณสมบัติผมจะอธิบายให้คุณฟังนะครับ คือแรกๆเนี่ยนะ เราต้องเริ่มต้นทำไปทีละขั้น แล้วหลังจากนั้นที่สำคัญที่สุดเราต้องหาแกนนำเพื่อที่เป็นกำลังสำคัญ
อื ม
นะครับไปทำความเข้าใจให้กับชาวบ้าน
อืม
หลังจากนั้นเราก็ต้องไปจุดประกายความคิด
อืม
ศึกษา วิเคราะห์ถึงปัญหาของชุมชน
ครับ
ก่อนที่เราจะปฏิบัติ และดำเนินการ
อืม ครับ
หลังจากนั้นถ้าเราดำเนินการไปแล้ว เราก็มาประมวลผลอีกทีหนึ่ง
ครับ
ว่าเราจะสำเร็จไหม
อืม
ฟังดูแล้วมันอาจจะเป็นวิชาการไปหน่อยเพราะว่าไอ้ผมมันเจ้าวิชาการอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าผมคิดว่าถ้าหากว่าคุณสมบัติทำไปแล้วเนี่ยคุณสมบัติน่าจะเข้าใจมากกว่านี้
ครับ
ยังไงผมฝากคุณสมบัติด้วยแล้วกันนะฮะ
ครับ
คือถ้าหากว่าลำพังพึ่งตำรวจอย่างเดียวเนี่ย กำลังคนของเราเนี่ยมันมีน้อย นะครับก็ฝากทางชุมชนช่วยกันดูแลเป็นหูเป็นตาแทนเราด้วย
ครับ
นะครับก็ฝากคุณสมบัติด้วยแล้วกันนะฮะยังไงผมจะมาปรึกษาคุณสมบัติอีกที
ครับเดี๋ยวยังไงผมได้เรื่องยังไงผมติดต่อกลับไป
ครับผมครับ
นะครับผมขอบคุณพี่จ่าครับ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
ดีแล้วเราจะ ผมว่าเราต้องเริ่มจากการค้นหาแกนนำชุมชน หรือคนที่ชาวบ้านเขาเคารพนับถือ หรือผู้นำทางธรรมชาติ
อืม
แล้วจากนั้นให้เขาไปหาทีมทำงาน แล้วก็ให้เขาบริหารจัดการกันเองเลย เราก็กลายเป็นที่ปรึกษา
อืม
แล้วคอยให้คำแนะนำเขาเผื่อเขามีอะไรให้ช่วยเหลือ
ครับ
แต่เราคงต้องดูความคิดเห็นของผู้นำท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านหรืออบตไปด้วย
ก็อาทิตย์เนี่ยผมได้บอกกับคุณสมบัติเขาไว้ ว่าจะเข้าไปดูซะหน่อยได้ข่าวว่าเขาจะเกณฑ์พวกระดับหัวกะทิเนี่ยไปประชุมกันตอนบ่าย 3 โมงครับผม
ดีดีผมติดรถจ่าไปด้วยแล้วกันนะเผื่อมีอะไรช่วยแนะนำ
อ๋อ จะไปช่วยชาวบ้านหรือจะไปหาใครครับ
จ่าพูดไปเล่น ผมไปทำงานนะไปจีบสาวโอเคนะจ่าเดี๋ยววันอาทิตย์เราไปทำงานด้วยกัน
ครับ ครับผม ครับ ทำงาน
อ้าวตกลงเอายังไงกัน
อ๋อผมว่าครูปิวเนี่ยเหมาะสมที่สุดแล้วครับที่เป็นผู้นำโครงการเพราะว่าผู้คนส่วนใหญ่รู้จักและส่วนใหญ่ก็เคารพเชื่อฟังครูครับ
ผมเห็นด้วยกับกล้านะครับเราจะรวบรวมคนหรือว่าขอความร่วมมือมันจะได้ง่ายเข้านะครับ
แต่ผมเห็นว่าคุณสมบัติน่าจะรับหน้าที่ได้ดีกว่านะเพราะเขาเป็นประธานชุมชนรู้จักทุกคนในชุมชนเป็นอย่างดีไอการขอความร่วมมืออะไรมันคงจะไม่ยากหรอก
<laughs> นี่ครูครับแต่ผมเนี่ยตอนกลางวันต้องทำงานนะครับและอย่างหนึ่งเนี่ยผมเองเนี่ยมีเวลาเฉพาะตอนเย็นเท่านั้นเองนะครับถึงจะช่วยกิจกรรมกับชุมชนได้
นี่แต่จ่าเทียมเขาบอกว่าพวกเราไม่ต้องเอาเวลาทำงานมาทำกิจกรรมนี้นะแค่เอาเวลาว่างมาช่วยกันคนละนิดละหน่อยเพื่อให้การทำงานมันไปในทิศทางเดียวกัน ไม่ยากหรอก
อย่างนี้ใช่ไหม
อ้าวจ่าเทียมมาพอดีเลยครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ้าวเป็นไงคุยกันไปถึงไหนแล้วล่ะเนี่ย <laughs> ได้ข้อสรุปกันหรือยังล่ะครับเนี่ยแม่โชคดีครับเผอิญวันนี้แม่ผู้กองร้องไห้ร้องห่มตามผมมา <laughs> เผื่อท่านจะมีรายละเอียดอะไรดีๆมาแนะนำเชิญครับท่านครับ
ก็ยินดีมากๆเลยนะครับและผมก็ดีใจที่พวกเราให้ความสนใจในเรื่องการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันอาชญากรรมนะครับ เพื่อดูแลชุมชนร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะว่าอาศัยเฉพาะกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างพวกเราเนี่ยก็คงดูแลกันไม่ทั่วถึงถ้าพวกเราช่วยกันดูแลเนี่ยชุมชนของพวกเราจะน่าอยู่ขึ้นแล้วพวกเราเข้าใจหลักการการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน7ขั้นตอนแล้วหรือยังครับ
ขอบคุณครับผู้กองแค่นี้แหละครับพวกผมนะฮะก็เลยอยากให้ครูปิวครับในฐานะที่เป็นผู้อาวุโสเป็นผู้ทรงคุณวุฒินะครับเป็นผู้นำในการรวบรวมคนในหมู่บ้านเข้ามาร่วมทำกิจกรรมแล้วก็ร่วมทำความเข้าใจกันด้วยครับ
ทุกคนว่าไงครับเห็นด้วยกันไหมครับเนี่ย
ยังตกลงกันไม่ได้เลยจ้าเถียงกันไปเถียงกันมาสงสัยจะเหลวซะละมั้ง
ขออนุญาตแนะนำต่อนะครับ คือผู้นำเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีคนเดียวเราสามารถทำงานร่วมกันได้ โดยแบ่งหน้าที่กันไป ซึ่งจะได้เกิดความหลากหลาย แล้วก็ไปครอบคลุมคนหลายกลุ่มหลายอาชีพ เราเรียกว่าคณะกรรมการหรือคณะทำงานโดยจะเป็นพวกเราทั้งหมดที่นี่หรืออาจจะมากกว่านี้ก็ได้ให้ช่วยกันคิดช่วยกันทำ จะได้สำเร็จเพราะว่าถ้าทำคนเดียวเนี่ย อาจจะไม่สำเร็จก็ได้ร่วมไม้ร่วมมือกันจะดีกว่าครับ
ใช่ ใครๆก็ไปช่วยทำงานกันได้อย่างกับคุณลักษณ์อย่างเงี้ยเป็นหัวหน้ากลุ่มแม่บ้าน ก็สามารถที่จะมาร่วมงานกันได้นะครับแล้วก็โดยเฉพาะแล้วก็สามารถที่จะไปพูดคุยกับกลุ่มแม่บ้านได้สะดวกด้วยเผื่อเวลามีข้อคิดเห็นอะไรมันก็ได้คุยกันง่ายขึ้นนะฮะหรือว่าคุณนาดินเนี่ย นะครับก็รู้จักกับเด็กๆวัยรุ่น ภาษานี่เขาพูดคุยกันรู้เรื่องเขาคุยแล้วกันเนี่ยรู้เรื่องหมดวัยรุ่นนะ ก็เป็นหัวหน้าเด็กๆได้ หรือว่าไงครับคุณกล้า
ก็น่าจะจริงอย่างที่จ่าว่านะครับ คุณสมบัติว่าไงครับ
งั้นผมก็เห็นด้วยนะครับทุกคนว่าไงครับ ถ้าหากว่าคิดเหมือนกันงั้นผมก็ขอรับหน้าที่เชิญคุณลักษณ์และเชิญคุณนารินนะครับมาร่วมประชุมกันวันที่เราจะประชุมกับสมาชิกวันนั้นน่ะต้องขอเชิญผู้กองกับจ่าด้วยนะครับ
แม้ว่าในตอนแรกจะไม่ค่อยร่วมมือกันเท่าไหร่ แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ชี้แจงทำความเข้าใจถึงประโยชน์ที่ชาวบ้านจะได้รับ และแนะนำให้ลองทำดู แม้ว่าบางคนจะทำยังไม่ค่อยเต็มใจนัก แต่ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีใช่ไหมครับ